จริงๆแล้วของเก่าก็มีอยู่ดอกจ้าแต่ว่า
อันใดใส่ได้
อันใดใส่ได้ก็ให้เพิ่นเก็บไว้เพิ่นก็เก็บไว้อยู่
อันใดนั่นก็
อันใดมันใส่บ่ได้ก็เอาทิ่มไป
เก่ามา
นี่ก็คือให้อันรถแมคโครมาเปิดหน้าดินมื้อนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกบ้านอีกที่หนึ่งเพราะว่าโครงการมันโครงการขายที่ดินซื่อๆเนาะจ้ะพี่น้อง โครงการขายที่ดินซื่อๆในหมู่บ้านนี่ที่ยายนี่มาอยู่นี่ ที่นี่ก็ คือสหกรณ์เฮาก็เลยเฮ็ดร่องน้ำให้ มันมีจัดล็อกตารางวาอยู่แล้วเนาะเฮ็ดร่องน้ำให้ ที่นี่หม่องใดเพิ่นบ่ทันได้มาอยู่ฝนตกบัดนั้นบัดนี้น้ำก็เซาะก็เซาะดินเซาะหยังลง มันก็เป็นตันนะ เป็นตันก็เลย มามีหางบมา เปิดร่องน้ำให้เพิ่นอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องแต่ว่าบัดที่นี่เปิดนี่ก็คือสิเทื่อสุดท้ายแล้วให้บัดนี้ก็หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันเด้อ โอ้ยบัดนี้คันแม่นประปามาสิผู้ใดสิเดินน้ำนี่อย่าให้เอาลงท่อเด้อยามนั้นลอกยากเด้นี่ เล่นเอาท่อประปาลงไอ้ บ่อน้ำทิ้งแม่น้ำมันก็ไหลบ่ไปแล้ว นี่ก็ที่อีกล็อกหนึงเขาเจ้าซื้อไว้ปลูกผักปลูกกล้วยปลูกอิหยังกินนะพี่น้อง เอาแม่นรถผู้ใดนี่ รถพ่วงผู้ใดขายก๋วยเตี๋ยว <laughs> ใกล้สิสำเร็จแล้วล่ะพี่น้อง
ลูก
ได้เลยนะหล่อๆเลยหล่อๆเลยนะ ไลฟ์อยู่นะอัดคลิปอยู่นะ เออ
เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าบนบ้านดีกว่า
ฮะเออไว้หน้าบ้านนี่แหละตรงนี้เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอเสร็จแล้วเหรอ ตรงนี้ลอกเสร็จแล้วใช่ไหม
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละ
เอามาเก็บตรงกระ
อันไหนที่จะเคลียร์ออกได้ก็เคลียร์ออกช่วยช่างหน่อย เออ
พี่แดงเอาประธานมาประธานมา
เป็นไหน
เดี๋ยวจะมีไอ้นี่ทีหลัง ผู้จัดการใหญ่เขาว่าไงต้นนี้
บ้านใครอ่ะ
บอกว่าถ้าขัดขวางการทำงานให้ออก
ใครอ่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ลากลงไปนี่ เขาไว้ได้ไหม ถ้าเขาลากแล้วมันจะมีปัญหา
หากมันลงร่องน้ำบ่หากมันปิดร่องน้ำบ่แค่นั้นเองถ้ามันปิดร่องน้ำเฮาก็ต้องเซาะออกแต่ตายแล้วก็คือตายเพราะว่ามันบ่ได้อยู่ในพื้นที่เจ้า
เออมันเป็น
มันอยู่ในพื้นที่ถนน เออ แม่นบ่ให้เอาออกบ่
ก็ต้องเอาออก
เออก็ต้องเอาออกเพราะว่าจังไดหากมันก็ลงปิดท่อน้ำบ่นี่ถ้ามันบ่ปิดก็โอเคถ้าเอาออกแล้วลอกแล้วมันบ่ตายก็ว่าไป แค่นั้นล่ะ
ไม่ติดไม่ติดหรอก
ฮะ
เพราะมันเป็นพื้นที่ถนนนะ
มัน
ว่าเดี๋ยวประธานผู้จัดการมาบอกเอาในเมื่อมันขัดขวาง
ใช่ไหม <laughs> เออ
ปล่อยให้เขาไว้ก่อน
ในรางท่อน้ำ
เออ
เอาปล่อยไว้ก่อนจะได้กินลูกกินแนวนะ
ก็ปล่อยอยู่ถ้าว่าท่อมันตันละพูดถึงหมายถึงว่าท่อมันตันถ้าเขาลอกข้างล่างถ้ามันตายจะว่ายังไง
เอาถ้าเกะกะการทำงานก็เอาออก
เออ ใช่ใช่ก็พูดกันไว้ก่อนไง ถ้ารากหรือว่ามันมีอะไรไปอุดตันท่ออย่างเงี้ย ถ้าเขาลอก
ไปแล้วก็ให้เอาออกเบิดมันติดล่าง
ถ้าติดล่างจะเอาออกเพิ่นบอกจังซี่
ตามมาออกให้ คนแก่นี่บอกยากจริงเลย
อืม ถ้าติดรางค่อยเอาออกถ้ามันไม่ติดรางก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
นี่แหละตาเป็นคนที่น่ารักที่สุดในซอยตารู้ไหม จริงอ่ะ จริง คนแก่ดีเด่นประจำซอยเลย
มีทีเล็กๆน้อยๆกับปลูกทำมาหากินทั้งสี่แหละพี่น้อง โอ้ยบักสีดาแม่
เอาออกให้หมดเลยดินนะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันก็จะไหลลงท่องัดลงมาทางนี้ให้หมดเลย
เฮิมเหรอเด้นั่นน่ะน้อยนั่นเฮิมเหรอเด้ เอองัดเคียงมาทางพี่เลย
เออ
เคียงมาฟังพี่เลย
เออ
แล้วมันก็สิไหลลงทอคือเก่าตัวเข้าไปใบพุ่น
มันไหลลงท่อหมดแล้วนะ
เออ เคียงมาเลยเออ
เฮ้ย ว่าบ่
เด็กว่า
เฮ้ยบักอ้าม เฮ้ยเคียใบไม้ถมไว้
<laughs> เอาถมไว้เพื่อว่าสิบ่ได้จับอีกนะ
ต้นมะขามเลยอ่ะ
เออไปต้มยา ผู้ใดเป็นไข้เป็นหนาวไปต้มอ่ะ
เป็นราก ไม้เหรอ
ต้นนี้กันโควิดไงเขาเรียกว่า ไอ้แต่มันขมปีเลยนะ
ขมแล้ว
ขม
ขมสุดยอดเลย
ขมลงคอเลยเนี่ยนี่
อืม
หวาน
อันนี้กันโควิด
หวาน หวานหวาน
หวานจ่อยๆเลย
เออเออ หวานจ่อยๆเลยบ่ มา มันอย่ามาเกะกะเพิ่นเพิ่นสิจม ห้าเทียเพิ่นสิดดินใส่มันก็สิยากอีกละหิมะเข้าหูเข้าตา อ่ะมาเบิ่งพ่อให้กำลังใจนิดๆน้อยๆก็พอแล้ว <laughs> มา ไปเอาผ้าออกตากเด้อมันปั่นแล้วตะโดนน่ะเด้นี่ เออเบิ่ง อีหยังนี่หวานไฟบ่ หวานไฟ ต้นหวานไฟเพิ่น
ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ตรงนู้นมันจะหนัก
เท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว สิมีอีกคลิปหนึ่งยาวเติบอยู่ ดูแลหมู่บ้านกันจ้ะ